ต่อค่ะต่อ โอเค ไป ยายอ๋อยมาอยู่นี่ก็อายุประมาณ 40 กว่าปี เกือบ 44 เนาะ เกือบ 44 แล้วส่วนสิได้เฮ็ดใบขับขี่ก็เกือบ 50 แล้ว <laughs> ก็คือ 46 46 47 ปี ก็ได้เฮ็ดใบขับขี่ ก็ได้มีรถเป็นของเจ้าของ ก็ภูมิใจอยู่ บ่ได้อยากอวดนะ แต่ว่าเราเป็นสวคนหนึ่ง สวคนหนึ่งที่บ่ยอมแพ้ ที่ตั้งมั่นว่าเราสิเฮ็ดอิหยัง เราสิเฮ็ดให้มันได้ YouTube ก็คือกัน ตอนนี้ก็ตั้งมั่นว่าสิพยายามเฮ็ดให้มันถึงเป้า แต่ว่าก็เฮ็ดแบบมีความสุข แล้วแต่ว่าผู้ใดสิถึงก่อนถึงหลัง แต่ว่าถ้าพี่น้องเราจับมือกัน มันต้องเฮ็ดได้อยู่แล้วแม่นบ่จ๊ะ นี่ กะยายอ๋อย เป็นสาวขอนแก่น โอ้ เป็นเฒ่าขอนแก่น เป็นสวจังหวัดขอนแก่น กะใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้เลข55แล้ว แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง มันก็ตามกาลเวลาเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ด YouTube เราเฮ็ดแบบ ตอนนี้ก็คือเฮ็ดแบบมีความสุข เห็นเพื่อนๆหลายคน เห็นพี่น้องหลายคน ที่มีคนติดตามเพิ่มขึ้นอย่างเร็ว ก็ดีใจนำ ก็คิดถึงเรา โอ๊ย ยามใดกูสิถึงมา <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยัง ก็ทำไป เพราะว่าเราเฮ็ดดีที่สุดแล้ว เราเฮ็ดอย่างมีความสุข เดี๋ยวสักมื้อหนึ่ง มันก็สิถึงเองนั่นแหละ แม่นบ่?